บ่ได้เบิ่งไลน์เนาะบัดสะดุ้งมาเบิ่งไลน์เนาะ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถมาส่งลูกค้าอยู่ตำบลนาโพธิ์อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกสั่งเป็นตัวพ่วงดั้มไฮดรอลิกค่ะคันนี้ก็จะ ตัวหางรถไถอาจจะดีไซน์แปลกกว่าตัวทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ช่างบอยส่งมาค่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะว่าตาไก่ใส่ท่าใดคันนี้จะเป็นรุ่นไฮดรอลิกเพลา6ล้อจ้ากว้างอยู่ที่2เมตร ยาวอยู่ที่3เมตร50ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง ลูกค้าก็ให้เอามาส่งอยู่นาเด้อจ้าก็อาจจะลากมาก็อาจจะมอมแมมนิดหนึ่งคันนี้จะยกได้ประมาณ6ตันเด้อค่ะ เป็นกระบอกดั้ม2ตันเด้อค่ะ เป็นกระบอกดั้มใหม่ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจก็สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า คันนี้ก็จะสามารถเปิดด้านข้างได้ค่ะ เวลาบนก็ถอดออกได้ค่ะ คันนี้ก็จะดีไซน์ตามใจลูกค้าเด้อค่ะ ด้านท้ายก็จะมีบังโคลนแล้วก็บังฝุ่นให้
ถ้าจะเอาลงช้าอยู่ที่มือพี่เลย
อันนี้ก็จะเป็นองศาการดั้มนะคะฝาท้ายก็จะออกแบบเป็น2 ระบบค่ะระบบแรกก็จะเป็นตามคลิปเลยค่ะ
เข้าเดียวกันดับ ตัดให้
เปิดปิดเองแบบปากนกแก้วค่ะระบบที่2ก็จะเปิดลงด้านล่างเหมือนตัวรุ่นธรรมดาค่ะ
อะไรเข้าไปเลยครับ มีสโล มันจะมีสโลลง
คันนี้ก็จะใส่บังฝุ่นให้ค่ะถ้าเกิด
ตอนนี้
FC คนใดอยากได้ก็สามารถแจ้งช่างบอยได้จ้าแต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คันนี้ก็จะฟรีไฟท้ายค่ะ
ลองเลยครับ จะมีฟองอากาศยกนะครับ แล้วก็จะเห็นเองนะครับ ไม่ต้องโทรหาผมก็ได้มองหาเอง
คันนี้จะใส่รางน้ำหาเป็นตัวคัสซี่ค่ะ
ใช่
ส่วนคัสซี่บนจะเป็นรางน้ำหนา 4 กระดูกก็จะใส่รางน้ำหนา3 ทั้งเบิดจ้ะ
อันนี้เป็นถังเติมนะครับ เติมน้ำมันไปเลยเนี่ย ปตท 98ครับไป68
เป็นน้ำมันไฮดรอลิก
ใช่ของมันโดยเฉพาะ ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไม่ดำไม่ใช้งานหนักก็ไม่ต้องเปลี่ยน
แถมให้ค่ะเป็นของใหม่ อันนี้ก็จะเป็น
ถ้าจะเปลี่ยนก็คือ
ยี่ห้อนี้อาจจะแบบ
มันแตกมันรั่วมันซึม
ดีไซน์บ่คือหมู่ค่ะ แต่ก็ใส่ได้คือกัน
มันจะยกไม่ขึ้นมันจะมีฟองอากาศข้างใน
แต่ตาไก่จะอยู่ลักษณะนี้ค่ะนอกจากเราก็จะดัดแปลงอีกแบบหนึ่งก็ได้คือกัน
ลูกค้าก็จะเห็น แล้วก็ น็อตตอนนี้น็อต
สับดามให้แข็งแรงจ้ะ
ยึดเนาะผมก็เชื่อมยึดไว้แล้วล่ะ เชื่อมล็อกไว้แล้วล่ะ
ช่างบอยก็ ค้ำหัวค้ำท้ายให้จ้ะ
แต่ว่า คือลูกค้าก็ขันพยายามขัน
อันนี้ก็จะพามาชมด้านท้ายเด้อค่ะ สังเกตฝาท้ายปากนกแก้วจ้ะเขาจะเปิดเองเด้อค่ะ ตามคลิปเลยจ้าคันนี้จะเป็นเพลา6ล้อ110แรงจ้าเป็นกระทะขอบ16ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยทั้ง4เส้นจ้า นี่ค่ะ เปิดเอง อันนี้ค่ะ องศาการดำนี่ค่ะ แค่นี้ของก็ไหลเบิดละจ้า อันนี้คือ test จริง แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ
เดี๋ยวอธิบายการใช้งานคอมเมนต์ให้ฟัง